สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะเริ่มเรียนนะคะในส่วนของบทที่ 6 นะคะ ตีลิ่วเคอ我生病了นะคะ ก็คือบทที่ 6 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องฉันป่วยแล้วนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนนะคะในหน้าที่ 41 นะคะ และหน้า 45 46 ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ รบกวนเด็กๆเนี่ยเปิดหนังสือไปหน้าที่ 41 นะคะ เรามาดูในส่วนแรกนะคะ ก็คือในส่วนของคำศัพท์ที่เขามีรูปภาพดีกว่าค่ะ ว่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างนะคะหน้าที่ 41 นะคะ ก็จะมีคำศัพท์นะคะ ทั้งหมด 6 คำด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยคำว่า เคอนะคะสักครู่นะคะเด็กๆสักครู่นะคะประกอบไปด้วยคำว่าอะไรนะคะคำแรก เคอบวกเอเป็นเคอ เสียงสองเป็นเขอ ซื้อบวกโอเป็นซัวนะคะ แต่เป็นเสียงเบาเลยออกคล้ายๆสระโอนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าเขอโซนะคะเขอโซในภาษาจีนนะคะ ลูกแปลว่าไอนะคะไอต่อไปนะคะคำที่สองนะคะ อ่านออกเสียงว่า for บวก r เป็น ฟา ซือบวก r เป็นซาวนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าฟาชาวนะคะฟาชาวก็จะแปลว่ามีไข้นะคะฟาชาวก็จะแปลว่ามีไข้ต่อไปนะคะลูกคำที่3นะคะคำที่3เตอะบวกสระอูเป็นตูนะคะเสียงสี่เป็นตู้จื้อบวกสระอีไม่ได้อ่านออกเสียงว่าจีนะคะตามกฎของภาษาจีนนะคะลูกตัว e ตัวนี้นะคะถ้าสะกดด้วยตัวจือ ชื่อซือจือ ชื่อ ชื่อรือนะคะเขาก็จะออกเสียงตัวเดิมของเขานะคะตัวเดิมในที่นี้หมายถึงพยัญชนะตัวเดิมนะคะเพราะฉะนั้นตัวจือนะคะสะกดด้วยสระอีไม่ได้อ่านออกเสียงว่าจีตัวนี้จึงอ่านออกเสียงว่าจือเหมือนเดิมนะคะแต่เป็นเสียงเบาจากสระอือเลยเปลี่ยนเป็นสระอึนะคะก็เลยอ่านออกเสียงเป็นตัวจึนะคะเทอะบวกสระเอิงเป็นคำว่าเทิงนะคะเสียงสองเป็นเถิงคำนี้อ่านออกเสียงว่าตู้จื่อเถิงนะคะลูกแปลว่าปวดท้องนะคะปวดท้องคำศัพท์คำต่อไปนะคะเลอะบวกสระยังเป็นเลียงนะคะเสียงสองเป็นเหลียงเทอะบวกอีเป็นทีนะคะเสียงสามเป็นที อูบวกสระเอินรวมกันเป็นเวินนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าเหลียงถี่เวินนะคะเหลียงถี่เวินแปลว่าการวัด อุณหภูมินะคะ ของ ร่างกายค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ เลอะบวกอาเป็นลา เตอะบวกอูเป็นตู เสียงสี่เป็นตู้ จือบวกสระอีอ่านเหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่า จืนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าลาตู้จืนะคะลูกลาตู้จืแปลว่า ท้องเสียนะคะ และคำสุดท้ายนะคะ e บวกสระเอาเป็นยาว เสียงสี่เป็นเย้า เย้าในที่นี้แปลว่า ยานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ เราซื้อขออนุญาตทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะ อ่านออกเสียงว่าเคอโซเคอโซนะคะ ก็จะแปลว่าการไอนะคะ คำที่สองนะคะ อ่านออกเสียงว่าฟาชาว ฟาชาวนะคะ ก็จะแปลว่ามีไข้นะคะ คำที่สามนะคะ อ่านออกเสียงว่าตู้จืเถิง ตู้จืเถิงนะคะ ก็จะแปลว่าการปวดท้องนะคะ ต่อไปคำที่สี่นะคะ ก็จะอ่านออกเสียงว่า เหลี่ยงถีเวินเหลี่ยงถีเวินนะคะ เหลี่ยงถีเวินก็จะแปลว่าอุณหภูมินะคะ หรืออุณหภูมิของร่างกายนะคะคำต่อไปนะคะ ก็จะอ่านออกเสียงว่าลาตู้จื ลาตู้จืนะคะ ที่แปลว่าท้องเสีย นะคะ และคำสุดท้ายคำที่6ก็จะเป็นคำว่าเย่า เย่าที่แปลว่ายานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ เด็กๆต่อไปนะคะ รบกวนเด็กๆนะ เปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่ 45 และ 46 นะคะ ก็จะมีในส่วนของคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพให้เด็กๆด้วยนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนในส่วนของคำศัพท์ที่เขาไม่ได้อิงมาจากคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะ เราซื้อขออนุญาตทบทวนคำศัพท์ที่มีรูปภาพเมื่อสักครู่นี้ก่อน ว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรกนะคะ อ่านออกเสียงว่า เขอโสนะคะ เขอโสที่แปลว่าการไอ นะคะ คำที่สองอ่านออกเสียงว่าฟาชาวนะคะ ที่แปลว่าการมีไข้นะคะ คำที่สามนะคะ อ่านออกเสียงว่า ตู้จืเถิงนะคะ ที่แปลว่าการปวดท้องนะคะ คำที่สี่นะคะ คือคำว่า เลี้ยงถี่เวินนะคะเหลียงถี่เวินที่แปลว่าการวัดอุณหภูมิร่างกายคำที่5คำว่า ลาตู้จืนะคะที่แปลว่าท้องเสียและคำที่6คำสุดท้ายคือคำว่า เย่าที่แปลว่ายานั่นเองค่ะต่อไปเรามาดูในส่วนของคำศัพท์ที่เขาไม่ได้อิงมาจากคำศัพท์ที่มีรูปภาพจริงๆเนาะว่ามีคำว่าอะไรนะคะคำแรกนะคะ e บวกเยนเป็น เยนเสียง3เป็นเยียน เลบวกเอยเป็น เลยเสียง4เป็นเลยนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าเหยียนเลยนะคะเหยียนเลยนะคะแปลว่าน้ำตานะคะแปลว่าน้ำตา คำต่อไปนะคะ คำต่อไปนะคะอ่านออกเสียงว่า มบวกอาวเป็นมาวนะคะเสียง2เป็นหมาวจีบวกอินเป็นจินคำนี้อ่านออกเสียงว่าหมาวจินนะคะลูกแปลว่าผ้าขนหนูผ้าขนหนูผ้าขนหนูเป็นยังไงลูกผ้าที่แบบ ไม่ใช่ผ้าเช็ดตัว ที่เอาไว้เช็ดเวลาเราไม่สบายหรือว่าเวลา หน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไม่ได้อาบน้ำอะไรเงี้ยเราก็เอาผ้าขนหนูมาซับในน้ำแล้วก็มาบิดให้แห้งแล้วก็เอามาเช็ดตัวอันนั้นก็คือผ้าขนหนูไม่เหมือนกันกับผ้าเช็ดตัวนะผ้าเช็ดตัวจะใหญ่แล้วก็กว้างใช่ไหมคะอันนี้ก็จะไม่ค่อยกว้างแล้วก็ไม่ได้ผืนใหญ่เนาะ ต่อไปนะคะลูกคำศัพท์คำต่อไปนะคะ c บวกสระเอียวรวมกันเป็นเซียวเสียง3เป็นเสี่ยว ปบวกเอียนเป็นเปียนเสียง4เป็นเปี้ยนนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าเสี่ยวเปี้ยนเสี่ยวเปี้ยนก็จะแปลว่าปัสสาวะนะคะเสี่ยวเปี้ยนก็จะแปลว่าปัสสาวะ คำต่อไปนะคะก็เหมือนเป็นคำสุภาษิตนะคะเหมือนคำสมบัติสำนวนนะคะอ่านออกเสียงว่า อูบวกอูเป็นอูนะคะเสียง2เป็นอู อูบวกเอยเป็นเวย ปอบวกอูเป็นปูเสียง2เป็น ปูจือบวกสระอีไม่ได้อ่านออกเสียงว่าจีแต่อ่านออกเสียงตัวเดิมคือจือนะคะเสียง4เป็น จื้อนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่า อูเวยปูจื้อนะคะอูเวยปูจื้อนะคะที่แปลว่าการเอาใจใส่ไปหมดทุกอย่างนะคะหรือการใส่ใจ ในทุกๆรายละเอียดนะใส่ใจในทุกๆรายละเอียดนะคะ คำศัพท์คำต่อไปค่ะลูกเธอบวกอุยเป็นทุยนะคะ เสียงสี่เป็นทุยชื่อบวกอาวเป็น ชาวนะคะทุยชาวนะคะก็จะแปลว่าไข้ลดนะคะไข้ลดลงนะคะคำศัพท์คำต่อไปชื่อบวกเอินเป็นเชิญชื่อบวกอูเป็นทูนะคะเซินชูนะคะก็จะแปลว่าการยื่นออกไปนะคะการยื่นออกไปคำศัพท์คำต่อไปค่ะคำว่า c บวกเอลเป็นเซียวเสียง4เป็นเซี่ยวมบวก e เป็นมีมบวก e เป็นมีนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าเซี่ยวมีมีนะคะเซี่ยวมีมีก็จะแปลว่าการยิ้มกริ่มหรือการยิ้มกรุบกริบหรือการยิ้มแบบยิ้มแบบจิ๊ดๆน่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะลูกชื่อบวกสระวังเป็นชวงปบวกอีเป็นปีเสียง4เป็นปี้นะคะชวงปี้นะคะก็จะแปลว่าแขนทั้งสองข้างแขนทั้งสองข้างและคำสุดท้ายนะคะลูกเลอะบวกโวเป็นโลเสียง3เป็นโหลจือบวกอูเป็นจูเสียง4เป็นจู้คำนี้อ่านออกเสียงว่าโหลจู้นะคะโหลจู้ก็จะแปลว่าการกอดไว้นะคะเดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตเด็กๆนะคะทบทวนในส่วนของคำศัพท์ที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่อีกรอบหนึ่งนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำแรกนะคะลูกอ่านออกเสียงว่าเขอโสเขอโสนะคะก็จะแปลว่าการไอหรืออาการไอนะคะคำที่สองนะคะอ่านออกเสียงว่าฟาชาวฟาชาวนะคะก็จะแปลว่ามีไข้นะคะมีไข้คำที่สามนะคะก็จะอ่านออกเสียงว่าตู้จื่อเถิงตู้จื่อเถิงนะคะก็จะแปลว่าการปวดท้องนะคะต่อไปคำที่สี่นะคะคือคำว่าเหลียงถี่เวินเหลียงถี่เวินนะคะที่แปลว่าการวัดอุณหภูมิร่างกายต่อไปคำที่5นะคะก็คือคำว่าลาตู้จื่อลาตู้จื่อนะคะที่แปลว่าท้องเสียต่อไปคำที่6นะคะก็คือคำว่าเย่าเย่าในที่นี้ที่แปลว่ายานะคะต่อไปคำที่7นะคะคือคำว่าเหยียนเล่ยเหยียนเล่ยนะคะที่แปลว่าน้ำตาค่ะต่อไปนะคะคำที่8นะคะลูกคือคำว่าหมาวจินหมาวจินนะคะที่แปลว่าผ้าขนหนูนะคะต่อไปนะคะคำที่9นะคะคำว่าเสี่ยวเปี้ยนเสี่ยวเปี้ยนนะคะที่แปลว่าปัสสาวะคำต่อไปค่ะคำที่10นะคะคำว่า อู อูเวย ปูจื้อ อูเวยปูจื้อนะคะ ที่แปลว่าการเอาใจใส่ไปหมดทุกอย่างหรือการใส่ใจในทุกๆรายละเอียดนะคะ อ่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะคำว่า ทุยชาว ทุยชาวนะคะ ที่แปลว่าไข้ลดนะคะ ไข้ลด ต่อไปคำศัพท์คำต่อไปคือคำว่า เซินชูเซินชูนะคะ ที่แปลว่าการยื่นออกไปนะคะ การยื่นออกไป คำศัพท์คำต่อไปคือคำว่าเซี่ยวมีมีเซี่ยวมีมีนะคะ ที่แปลว่าการยิ้มกริ่มหรือการยิ้มกรุบกริบนะคะคำศัพท์คำต่อไปนะคะ คือคำว่าชวงปี้ชวงปี้นะคะ ที่แปลว่าแขนทั้งสองข้าง และคำศัพท์คำสุดท้ายในวันนี้คือคำว่าโหลจู้โหลจู้นะคะ ที่แปลว่าการกอดเอาไว้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์ที่เราเรียนในวันนี้นะ ต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของการบ้านของเรานะคะ เด็กๆ ก็คือจะให้เด็กๆนะคะ วงกลมคำตอบนะคะ ที่มันถูกต้องตามข้อความต่อไปนี้นะคะ เราซื้อก็จะมีข้อความให้ทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ หน้าที่ของเราก็คือให้เด็กๆนะคะ ดูว่าประโยคนี้มันสัมพันธ์กับภาพไหนนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆวงกลมภาพที่มันสัมพันธ์กับประโยค แล้วก็ส่งเราสื่อนะคะ ในการส่งงานของเราก็สามารถส่งได้ที่แอปพลิเคชันเดิมนะคะสำหรับเด็กๆคนไหนนะคะ ที่มีข้อสอบถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ เราซื้อขออนุญาตนะคะ ให้เด็กๆเนาะเปิดดูในรายละเอียดอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าสมมติดูแล้วยังไม่เข้าใจ เด็กๆก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านทางวิดีโอเลยนะคะ หรืออาจจะทักหาเราซื้อเป็นการส่วนตัวก็ได้นะคะสำหรับการเรียนการสอนของวันนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ในส่วนของบทสนทนาสำหรับวันนี้ใครที่มีข้อสงสัยก็ปฏิบัติตามกฎที่เราซื้อบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับวันนี้เราซื้อก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ และสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ